และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้
เย้หนึ่งบ้างอยู่บ้างเราปะ
ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ
บ้างอ่ะ
รอคอยเธอกลับมาหา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า
เหมือนหนึ่งบ้างมันรู้ดีมากเลยนะเนี่ยแค่เราอ่ะ ผมไม่เนี่ยมันอยู่ตรงเนี่ยประตูอ่ะเห็นปะ
ยังจดจำทุกสิ่งที่สวยงาม
หน้าเอไอ้หลังเออ่ะมันออกไปยิงเลยแบบมันหันแบบปื๊ดออกไปเลยเนี่ย
ทุกความรู้สึก
ตามมันอยู่ น่ะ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 
ก่อนนั้นที่ใกล้กันในวันนี้
น่ะแม่งโคตรรู้ดีอ่ะ
ยังเฝ้ารออยู่ที่เดิมในคืนที่ฝนพรำไม่ไปไหน ฝน ตก ยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่ม ช่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอฝากลมฝนช่วยเป็นสื่อให้เธอรู้ ว่าฉันคิดถึง
หนึ่งบ้างฝั่งเราอ่ะหนึ่งบ้างแคนเราโคตรรู้ดีอ่ะพี่ที่หนึ่ง
และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้
ที่ สองอ่ะ
ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจ
โชว์สเต็ปหนึ่งนะ
ไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ
ผมไม่ได้ ดูนะ
รอ
ไปแทงพัดลมเร็ว
คอยเธอกลับมาหา
ตาม ตาม
อ่ะ
บ้างไป
เฝ้า
อะไรนะ
รอจนฝนซา
เริ่มนะ
แย่แย่แย่
สุดท้ายก็ว่างเปล่า
มันยิงกูแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยล้อเล่นล้อเล่น มันอยู่ไหนอะหนึ่งบีหนึ่งบ้างอะหนึ่งบ้างอยู่ไหนวะ
ลุงบ้างอยู่เอ
เอเหรอ มันอยู่เอเหรอหนึ่งบ้างอะ
เอออยู่เอ
ไม่เห็นแม่งเลย
เป็นปาระเบิดสูงปาระเบิด
มันจะโดนได้ยังไง
ให้โคตรรู้ดี เออ
เดี๋ยวให้เจลองเตะออก เจเนี่ยเขาเป็นห่วง และเสร็จก็เตะไม่ได้ด้วย
ฉันคิดถึง
นั่นดูดูดู
และยัง
นั่น
เออ
คิดถึง ในคืนที่ฝน
มา
ดูดูดู
โปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้
ดูหนึ่งบ้างดูหนึ่งบ้าง ดูหนึ่งบ้าง
ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจ
กำลังเปิดโปรกำลังเปิดโปรเหรอมี ทำเป็นเนียนโอ้ทำเป็นเนียน
ไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ
ไอ้นี่
ฉันคิดถึง และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกัน
โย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 
ดูดูบีบักเนี่ยนั่น
ตรง นี้ ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจ
ขึ้นไปอ้ามา หนีเลยออก
ไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ
มันรู้ไงว่ามีเยอะ นะ โคตรรู้ดีอ่ะหนึ่งบ้าง เจโรบ้างไง ว่าไงเตะออกไหม เขาหารู้ดี เดี๋ยวอัดคลิปด้วยน่ะมาเดี๋ยวอัดคลิปลงยูอ่ะ กันเลย
เอ้ย
เออ กูก็อ่านกันเว้ยไอ้สองเพชรตัวไหนไม่รู้ที่แม่งบินลอยๆอยู่อะ ด่านเลดล็อกอะกูจำได้แม่นเลยอะ
ร้องให้มันออกมาเธอ
ใครวะแมน
ติดตามไทยแลนด์อยู่พี่
หากมีน้ำตาเก็บอยู่ข้างใน ฉันรู้ดีว่าเธอต้องผิดหวังเธอต้องเจ็บช้ำมากมายขนาดไหนข้างในนั้นร้องให้มันออกมาเธอหากเธอต้องเสียใจเกินรับมัน
ลงยูดีไหม มึงก็จะโดนแบนไหม
ฉันมองเธอที่ยืนแทบไม่ไหว
ไทยแลนด์แม่งไปจริงเว้ย ไปฉายด้วย
ทนเก็บคืนคม
ไทยแลนด์ไปไหน
ทุกระทมบาดแผล
ไทยแลนด์สาม
อีกไม่ไหว โปรดเธอให้น้ำตาเธอรินไหล
ก็ไทยแลนด์อ่ะแม่งโป้ไอ้เหี้ย
โปรดเธอให้หัวใจเธอได้ร้อ
เจ๊แก เดี๋ยวให้เจ๊เขาเตะออก
งโปรดเธอให้น้ำตาล้างความเจ็บปวดโปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยบาดแผลเลือนลางลบเลือนไป ให้น้ำตาฉันโลมหัวใจ
บีบี ยาวยาวยาวมันถือยาวมันถือยา
มันหายโปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยอดีตและบอกตัวเองจะร้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะไม่ตาย ร้องไห้มันจนหายแล้วเธอจงลุกยืนอีกครั้งหนึ่ง
นี่ไงบีอ่ะ
ร้องให้มันออกมาเถิดอย่าไปกล้ำกลืนฝืนทนเก็บเอาไว้เสียน้ำตาไม่ใช่ว่าพ่ายแพ้
วางหลัง อ่ะ
โอ้ย
หรือว่าอ่อนแอ
โอ้ ยไม่น่าเลย
แค่ระบายให้ใจ
เจ๊อย่าเตะออกนะล่ะ
เธอได้หายดี
ไอ้ หนึ่งบ้างอ่ะ
โปรดเธอให้น้ำตาเธอรินไหล
ไทยแลนด์อ่ะ เตะออก ผมไม่น่าเลยอ่ะเจ๊
โปรดเธอให้หัวใจเธอได้ร้องโปรดเธอให้น้ำตาล้างความเจ็บปวด
หรือมั่งไทยแลนด์ไป
โปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยบาดแผล
ติดตามเอง
เลือนลางลบเลือนไป
ถ้าใครอยู่ใกล้ๆติดตามมาหน่อยดิขอดูหน่อยเมื่อกี้ผมเห็นอ่ะมันเอ้ยเอ
ให้น้ำตาฉันโลมหัวใจ ให้มันหาย
มันไปเอจริงเหรอพี่
โปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยอดี
เนี่ยไอ้จมมาเอแล้วเนี่ยวางด้วย
ต และบอกตัวเองจะร้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะไม่ตา
ไทยแลนด์ไปเอ มีดด้วย
ย
เจ๊เท่
ร้องไห้มันจนหาย
เอาระเบิด
มันเลียนแบบมาจากพี่หรือเปล่า
แล้วเธอจงลุกยืนอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยระเบิดระเบิด
อุ้ยระเบิด กระโดดใส่หาระเบิดเฉยเลย ไอ้เหี้ยไอ้ไทยแลนด์ไอ้ควายไอ้โง่ ไม่ช่วยกูเลยไอ้สัตว์ โปซะเปล่า